ที่ความร่วมมือนะครับ ก็แต่ที่ เป็นปกตินะก็วิ่งขบวนครับ บริเวณลานสนามของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ออก ซึ่งสภาพการจราจรในวันอาทิตย์เนี่ย
ในโอกาสที่งาน มูลนิธิคุณพ่อเรย์เป็นผู้ดูแลในส่วนของงานประชาสัมพันธ์อยากจะให้
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ที่ห้องประชุม 231 ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดงานเซนต์แพทริกเดย์ครั้งที่ 11 โดยมีผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในการประชุม ซึ่งมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุณพ่อเร ร่วมนำเสนอรูปแบบการจัดงาน ด้วยมูลนิธิคุณพ่อเร ร่วมกับเมืองพัทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำหนดจัดงานวันนักบุญเซนต์แพทริกหรือ St. Patrick Day Parade 2024 ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 11 โดยกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 17 มีนาคม 2567 นี้ ซึ่งจะเป็นการเดินขบวนพาเหรดและการแสดงดนตรี พร้อมทั้งเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ ได้แก่การรักษาความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การแสดงและการร่วมพาเหรดของวงโยธวาทิตจากโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยา การประชาสัมพันธ์กิจกรรม เพื่อให้ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมเฉลิมฉลองวันนักบุญเซนต์แพทริก เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับเมืองพัทยาอีกทางหนึ่ง โดยรูปแบบของการจัดงานจะเป็นการเดินขบวนพาเหรดที่ผู้เข้าร่วมเดินขบวนจะแต่งกายและตกแต่งรถที่ร่วมขบวนด้วยสีเขียว ซึ่งจะมีการแสดงที่น่าสนใจต่างๆ มากมาย ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับชมอีกด้วย โดยเส้นทางที่ใช้ในการเดินขบวนพาเหรดจะเริ่มต้นที่บริเวณลานจอดรถของโรงละครอัลคาซ่าพัทยา ถนนพัทยาสาย 2 ในเวลา 15:30 น.และเคลื่อนขบวนไปตามถนนเลียบชายหาด ไปสิ้นสุดที่โรงเรียนเมืองพัทยา 8 พัทยานุกูล ทั้งนี้จะมีการปิดการจราจรในเวลา 14 นาฬิกา ตั้งแต่ถนนสาย 2 ซอย 4 ถึงแยกนิพาลอด ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ประจำทุกจุด เพื่อคอยอำนวยความสะดวก และรักษาความปลอดภัยแก่ผู้เข้าร่วมขบวน และจะทยอยเปิดการจราจรให้เป็นปกติในจุดที่ขบวนเคลื่อนผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คุณอัจจิมาชวลิตธรรมรงค์ โทร 081 723 5949
ค่ะคุณพ่อเรย์ได้กล่าวถึงความเป็นมามูลนิธิคุณพ่อเรย์มาเกี่ยวข้องกับการ
ไอริชแล้วฝรั่งเศสแล้ว องค์การ สากล แล้วเวลา Patrick's Day Parade ที่นิวยอร์กที่ซิดนีย์ที่โอทั่วโลก สารกรรมเมืองพัทยาแล้วพัทยา Administration ช่วยเต็มที่เหมือนปีที่แล้วแล้วหลายปีแล้วแล้ว โอเค
ยินดีให้ความร่วมมือนะครับ ก็จากที่ได้คุยมานะครับ การดำเนินการของ
ตรงปากซอย4นะฮะช่วงที่ขบวนจะข้ามถนนนะครับ แล้วก็จะทะลุซอย4ออกมาที่ถนนชายหาดซึ่งตรงนั้นก็จะต้องมีการหยุดรถทาง
ในบริเวณลานสนามของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยทุกๆด้าน
มันใช้เวลา2ชั่วโมง15นาที ซึ่งสภาพการจราจรในวันอาทิตย์เนี่ย ระดับคนความแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.